เอาครับวันนี้เรามีไกด์นำหน้าครับนู่นครับวิ่งไปแล้วครับไกด์ของเราครับ <laughs> น้องนกพิราบครับนี่
<laughs> ไม่ใช่ไกลนก <laughs> นกนำหน้าค่ะ
วันนี้เราก็มาที่ อุดรนะครับจังหวัดอุดร อันนี้เป็นสวนอะไรเอ่ย
น้องประจักษ์
สวนหนองประจักษ์ครับ นี่ครับบรรยากาศ
อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลใหญ่จังหวัดอุดร
สระน้ำก็จะใหญ่มากเลยครับเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆครับว่า จะเป็นไงครับ สภาพแวดล้อมของหนองประจักษ์ครับ นี่ครับ ทางเดินก็โอ้สวยงามมากเลยครับ ตอนเช้าน่าวิ่งออกกำลังกายมากครับนี่ครับ
ออกกำลังกาย
ก็จะเป็นทางสองระดับครับ ข้างบนข้างล่างครับแล้วก็จะมีต้นอะไรครับที่เขาเรียกกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวสวยๆกันนะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันครับเดี๋ยวตามมาเลยครับตามมาเลย ครับดูครับวันนี้หมากอะไรครับนี่ มาดูกันครับตามมาครับตามมา โอ้โห วันนี้หมากอะไรเอ่ยครับ โอ้น่ากินมากครับ นี่ครับ สวยเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ต่างๆครับว่าจะสวยงามขนาดไหนครับเดี๋ยวตามมาครับเพื่อนๆ นะครับต้นใหญ่เลย โอ้ เราก็ได้เดินมาถึงข้างในครับ ก็จะมีต้นไม้อะไรไว้ปลูกด้วยครับนี่ครับดูครับ ว่าจะเพาะไว้ปลูกตามแถวบริเวณสระน้ำครับ นี่ครับ ต้นไม้ดอกไม้จะสวยงามมากเลยครับ วิวทัศน์ก็จะสวยงามมากครับนู่นครับแม่บ้านของเราไปถึงนู่นแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปครับเพื่อนๆรีบเดินเลยครับเรา ดูครับ ต้นไม้ก็จะเยอะแยะครับ อันนี้จะเป็นต้นอะไรเอ่ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับ อ๋อครับก็คือต้นตีนเป็ดยอดแดงครับ นี่ครับจะสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆครับ บริเวณ กุดจับครับ ว่าจะเป็นไงครับ ทางแม่บ้านของเราก็เดินไปนู่นแล้วครับเดี๋ยวเราตามไปครับ จะสวยงามมากเลยครับสำหรับการเที่ยวการวิ่ง ออกกำลังกายก็ แบบบรรยากาศจะดีมากครับสำหรับตอนเช้าๆครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้าครับ บริเวณริมรอบสระน้ำครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามครับไกลๆนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆครับนี่ อันนั้นจะเป็นสะพานข้ามครับ ข้ามไปตรงที่เกาะกลางน้ำครับ นี่ครับวิวก็สวยมากนะครับ ก็จะมีนกด้วยครับนก โน่นครับเขาวิ่งไปนะครับสองตัวครับ ก็จะมีต้นมะพร้าว อยู่ริมสระน้ำด้วยครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมรอบๆกันอีกนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาถึงริมสระน้ำครับ อันนี้จะเป็นต้นอะไรเอ่ยครับใครรู้สามารถคอมเมนต์ทักทายได้ครับว่าเป็นต้นอะไรครับ นี่ครับดูครับโอ้โห เริ่มเป็นยอดเป็นหมากแล้วครับ ดูครับดูลูกเขาครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรครับใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับเดี๋ยวดูใกล้ๆครับเพื่อนๆนี่ครับลูกเขาก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับวิวก็จะสวยงามมากเลยครับ สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายครับ ทางก็จะมีทางแยก3แยก4แยกครับหลายแยกมากเลยครับสำหรับวิ่ง ออกกำลังกายตอนเช้าๆครับ บรรยากาศแบบเป็นธรรมชาติมากครับ เนี่ยครับสภาพของบรรยากาศของ อะไรนะกุดจับ
หนองประจักษ์
<laughs> หนองประจักษ์ครับหนองประจักษ์พูดผิด อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบสวยงามครับสำหรับวิ่งออกกำลังกายต่างๆครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายตอนเช้าๆครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดูครับบรรยากาศสวยงามน่าเที่ยวครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง phuwadon channel ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ